ชุดปฏิบัติการจัดระเบียบทางสังคม ร่วมบูรณาการเชิงรุกอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปด นาฬิกา ภายใต้อำนวยการของนายณรงค์ชัยจำรัส นายอำเภอโคกสำโรง นายนรพัฒน์รัตนวรายุทธ ปลัดอาวุโส สั่งการ นายยศวินบำรุงเวช ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง หัวหน้าชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคม นายอัศดาวุฒิ พฤติวรวงศ์ ปลัดป้องกัน รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาจารย์วิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรง กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และชุดเคลื่อนที่เร็ว ร่วมบูรณาการ ออกลาดตระเวน รักษาความสงบเรียบร้อย จัดระเบียบสังคม ออกตรวจร้านเกม ร้านคาราโอเกะ ร้านสถานประกอบการ โต๊ะสนุกเกอร์ ร้านดัดแปลง สภาพรถจักรยานยนต์ แหล่งมั่วสุมบริเวณ สถานที่สาธารณะ ในเขตเทศบาล โคกสำโรง ป้องกันอาชญากรรม ป้องกันการแพร่ระบาด ยาเสพติด ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รณรงค์สวมหน้ากากอนามัย รณรงค์สวมหมวกนิรภัย คาดเข็มขัดนิรภัย และดำเนินการด้านความมั่นคง ตามยุทธศาสตร์ ชาติ ยี่สิบ ปี การจัดระเบียบสังคมมีความหมายใกล้เคียงกับกฎระเบียบสังคม หมายถึงการทำให้เกิดความมีระเบียบขึ้นในสังคม โดยการจัดกลุ่มของสังคม เป็นส่วนย่อยหรือองค์กรเพื่อทำหน้าที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างมีระบบ โดยมีแบบอย่างกฎหมายระเบียบหรือประเพณีเป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกัน เพื่อสังคมได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มนุษย์ไม่ว่าในสังคมใดจะต้องมีกฎเกณฑ์หรือกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกัน ดังนั้นทุกสังคมจึงต้องมีการจัดระเบียบขึ้นเพื่อเป็นกลไกของกระบวนการการขัดเกลาทางสังคมอย่างหนึ่ง ที่สามารถนำมาใช้วางแนวปฏิบัติของสังคมได้เป็นอย่างดี เนื่องจากการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีและกฎหมาย เพื่อให้คนในสังคมประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม กรอบกฎกติกาลดปัญหาทางสังคม บ้านเมืองมีความสงบสุข จนในที่สุดประชาชนในเขตเทศบาลตำบลโคกสำโรง มีความพึงพอใจให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดี มีความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รู้สึกอบอุ่นใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ประชาชนเขตอำเภอโคกสำโรงทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น ชาวประชาอุ่นใจ ขอชื่นชมครับ สนองแท่นสูงเนิน รายงานข่าว ไพรัตน์ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว ด็อกเตอร์อเนกพันธุรัตน์ ผู้บริหารงาน เอ เอ็น ดี ที วี ออนไลน์